สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคลิปครับผมแต่เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผมที่เจ้าด็อกเตอร์จัดเฉลยนี่ครับผมเฉลย วันนี้ก็มาจอบเบิ่งเจ้า คุณครูครับผม คุณหมอเรียบร้อยแล้วครับได้แต้มแล้ว ก็ตั้งใจเสียให้เพิ่นได้แต้มแล้วครับผมไปยัดใส่น้ำ ขางบ้านขางเฮือนเพิ่นละ <laughs> หาวยังไงได้ครับขันขาดเลยเดี๋ยวนี้ ส่วนเจ้า คุณครับเจ้าคุณครูก็ได้ ผมยังสู้กับนกปลาอยู่ครับพี่น้อง กุดกู้กุดกู้อยู่ นกปลาไม้นี่ก็เหนียวแหละครับผมเพราะว่าเคยมาเอาอยู่นี่2 ตัวแล้ว ก็อยากเหลือที่เหลืออยู่นี่ก็จากเหนียวเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง ยังสู้กับนกปลาอยู่กดกดกู้กดกดกู้อยู่ เอาดีว่าเขาไปจอบผมจักหน่อยครับผมเป็นยังไงแต่ว่านกปลาเขาไปเถียงแล้วล่ะ ยังสู้กันอยู่ครับพี่น้อง ตัดกันอยู่ นกปลา หลายครับผมพี่น้องแต่ยามยามอยู่แสดงว่าขึ้นมาจากทงแล้ว เชิญได้แล้วคู่เชิญได้แล้ว นกปลาเป็นเสียงใหญ่เลยครับทุทูทุทูเลยครับพี่น้อง เสียงคู่เพิ่นน่ะ นกปลามีคารมอยู่ครับผม ได้ยินเสียงหนุนอยู่ โอ้เสียงใหญ่อีหลีนกปลา นกปลายังบ่เหยียบเลยครับพี่น้องนกปลาเขารวบอยู่ สูงขึ้นไปจากพะเนี่ยขึ้นไปเทิงๆขึ้นประมาณจัก3 เมตรนี่แหละพี่น้อง2 เมตรกว่านี่แหละ เสียงใหญ่เลยครับผมมีคารมพร้อมขัดหนุน นกปลา อึ๊บขยับลงหน่อยหนึ่งครับผม ตีคิงหน่อยนึง เป็นรุ่นแล้วครับผมแต้มที่2สิมาบ่ อึ๊บโอ้ย โอ้ยออกมาอยู่ต้นล่างต้นต่ำนี่ครับผม ลงมาอยู่ต้นล่างต่ำๆพี่ หลุดไปเรื่อยครับผมพี่น้องเป็นจังได มันบ่มัน นกปลา ขยับเข้าไปอีกแล้วนะครับพี่น้องเข้าไปรวมแล้วแต่ว่าอยู่ข้างใต้บัดนี้ ออกจากต้นล่างต่ำๆเข้าไปแล้วครับผม แวมเข้าไปแล้วจะขึ้นแล้วขึ้นไปหาว่าบัดนี้ เสียงไง นี่อีดีรัวพุ่นเลยพี่น้อง นกป่าขยับขึ้นไปหาแล้วครับปึ๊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 บขึ้นไปแล้วครับพี่น้องพี่น้อง อยู่ทางขวาของบ่าวเนตรครับผมห่างประมาณ เมตรกว่าๆครับผมบัดนี้ ไต่ขึ้นไปหาแล้วไต่ขึ้นไปหาแล้ว โอ้ เจ้าคุณครู ครูเอาอยู่ครับผม อึ๊บอุ้ยขึ้นไปเครื่องพุ่นบาดนี่ ขึ้นไปอยู่ง่าเก่า โอ้ย ไม่สั้น ตอนนี้นกป่าบ่เถียงแล้วเด้อครับเด้อ มีแต่สิเปียเข้าไปตีแล้วเฮ้ยยังไง บ่ตีก็ออกนั่นแหละ ตอนนี้บ่ปากแล้ว เจ้าปีชากำลังดึงเขาอยู่ครับผม กำลังคอยหยอดเขาอยู่ หวังว่าบ่มีตัวอื่นเข้าไปกวนเท่านั้นแหละ โจดแม่ โจดปก ลงเทิงขึ้นไปครับผม3 เมตรพุ่นละ โอ้ย บ่เถียงเลยครับบาดนี้ คันบ่ตีก็คือออกเด้อครับเด้อคันลักษณะนี้ นกป่า นิ่งเลยตอนนี้นิ่งเลยกำลังสั่งใจอยู่ครับผมเอาจังได้ดี เบิ่งทรงคือสิบ่ลงง่ายหรอกครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมสิพาไปใส่เอาเจ้าเอาด็อกเตอร์เจ้าด็อกเตอร์ไปใส่ก่อนครับผมแล้วค่อยสิขึ้นมาจอบ พี่น้องเสียเวลาครับผม เพราะว่าเจ้าด็อกเตอร์ตอนนี้ก็ อยู่รถมอเตอร์ไซค์ผมจักว่าท่าม้าไปกวน เอาเดี๋ยวผมพาไปใส่เจ้าด็อกเตอร์ก่อนครับผม ค่อยขึ้นมาลุ้นใหม่ ระหว่างรอเจ้า คุณครูครับผมก็สิมาใส่เจ้าด็อกเตอร์ไว้นี่ครับผมพี่น้อง ข้างทางคือเก่าแหละแต่ว่า สิย่างไปใส่ทุ่งนาต่ำๆพุ่น มีนกป่าอยู่นี่อยู่ แต่บ่รู้สิลงไปฮอดพุ่นบ่ เอา ไปครับผม วิ ยังบ่ฮอดรถอยู่ครับพี่น้องคู่แล้ว เจ้าด็อกเตอร์ หั่น นกป่าเขาแล้ว เสียงตัวได้คู่แล้วครับเด้อ แต่ว่าคู่แล้วครับตอนนี้คู่แล้ว คู่ยาวๆเลย พุ่นรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ยังบ่ฮอดอยู่ เขาก็ย่างมานี่ครับใส่ต้นกระถินนรงค์นี่ ข้างซ้ายนี่ อาจจะเป็นนก ป่าครับผมคู่ เอาเจ้าด็อกเตอร์กำลังเรียกขึ้น อุ้ย ปลาติดตะไลไปป่ะยังไง โอ้เขามาอีกสองเขามาอีกสอง เขามาอีกสอง เข้าร่วมอีกสองครับผม มาอีกสองพี่น้อง คือไรเนี่ย คือเหยียบแล้ว คือเหยียบแล้วคือปาก คือจะโพดแท้ เขามาอีกสองครับผมยานี่ คู่แล้ว เจ้าด็อกเตอร์คู่ครับผม เจอคู่แล้ว ผู้ปาก คือมิดแท้นกปากกับมิดไปนี่ เอาเดี๋ยวผมส่องกล้อง จะเบิ่งครับผมพี่น้องหาเหลี่ยมหาไล่ส่องกล้องก่อน ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับผมพี่น้องว่าเรียบร้อยครับผม แต่ไม่รู้ว่าสิเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ นกปลายังรวมอยู่ด้วยครับตอนนี้ยังซุ่มยังนั่นก็ยังอยู่ง่อยไกลๆพะเนียดแหละแต่ว่า ตอนนี้เงียบเลยครับผม เรียกบางคนพะเนียดคือซุ่มหมูบจักหน่อย ว่าเรียบร้อยกันแล้วครับผมหมานต่อเนื่องแท้คือปวดคือพ่อแท้ตัวนี้แห้งบ้านได้พ่อสองนาทีครับ เอาออกแล้วนกป่า ออกแล้ว ออกตัวนึงยานี่ เอาเดี๋ยวผมส่องกล้องเช็คให้มันละเอียดก่อนนะครับคันมันได้ดีกับสิพาเข้าไปเอาลงแล้วครับผม เช็คเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องคิดว่าบ่พลาดครับผมบ่รอดดอกตอนนกป่าตัวยังรวบอยู่อีก2ตัวครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเอาลงครับผมแล้วก็ ใส่เขา งาเก่าล่ะเป็นอีกEP นึงต่อไปครับผมเดี๋ยวไปเอาลงเลยครับผมตอนนี้พาไปเอาเขาลงน้ำกัน เรียบร้อยครับผม จัดอีกแล้วเจ้าด็อกเตอร์มื้อนี้คือหมานครับผมนี่ ไปครับพี่น้องไปเอาลงน้ำกัน ว่ามันเรียบร้อยละ100%พุ่นละเห็นแต่หางเด็กแดกอยู่ เจ้า ด็อกเตอร์ก็ เงียบไปเลย นกป่าก็เงียบเพื่อกันเขามานั่งฟัง โอ้หมานต่อเนื่องครับผม ตัวนี้แห้งเร็ว นี่ครับแต้มแรกของเพิ่น พอไปเบิ่งแต้มที่2กัน เป็นน่าจะเป็นตัวเสียงน้อยๆนะครับผมที่คู่หลายๆล่ะเขาที่แรกกันล่ะ เพราะว่าเจ้าด็อกเตอร์เพิ่นบ่คู่หลายปานนั้น คู่สั้นๆนี่นะ เอามาแล้วมาแล้วออกไปจำนึงแล้วองย่านี่ โอ้ขี้ตุ่มครับผมพี่น้อง ตุ่มเปียดตุ่มเปียด มันเรียบร้อยละ จุคูแล้ว จุคูแล้วบ่เห็นควันแล้ว พุ่นไปอีกแล้ว นกป่าออกอีกตัวนึงครับผม โอ้ย เรียบร้อยอีหลีพี่น้อง ดิ เรียบร้อย นั่น อ๋อ มัน เอา เดี๋ยวผมปลดลงไม้เบิ่งนำกันครับผม แป๊บนึงครับ มันต่อเนื่อง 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 คือบ่ได้ยินเสียงควัน เสียงคันฟาดพุ้นล่ะ คือสิดังค่อยแท้บุ สปริงอ่อนแล้วบ่ อยู่ใกล้ๆก็บ่ได้ยิน นาน เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม เนี่ย เฉลยเจ้าด็อกเตอร์ครับผม สุดยอดเลย ตัวนี้ใช้เวลาบ่โดนเลยครับผม ย่างบ่ทันได้ฮอดรถอยู่ ตับเลยครับผมพี่น้อง นี่ เรียบร้อย ย้อนแสงบ่คือจั่งใด เดี๋ยว เอียงมาจักหน่อยครับผม จะย้อนแสง นี่ เอาผมปลดออกมาให้เบิ่งนำกันครับผม นี่ โอ้ ตัวนี้ปากสั่นๆนะครับพี่น้อง ปากสั่นๆครับผม เอ้ย นี่ โอ้ บ่เห็นนำดอก เหลื่อมตาไปพี่น้อง เหลื่อมหูเหลื่อมตา แดดเนี่ย นั่น เบิ่ง บาดนี่เป็นจั่งใด เป็นตัวผู้อยู่หรอกครับผมพี่น้อง เพราะว่าเขามาคู่สูเลยครับผม ตอนแรก คันบ่ว่าตัวสองตัวที่เขามาทีหลังเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็เงียบไปแต่ก่อนหน้านั้นอยู่ ก่อนนกอีกสองตัวเขามาอยู่ครับพี่น้อง นั่น โอ้ย ยังดีนำเขาวะ โอ้ ชิดอยู่ครับผมพี่น้อง ชิดอยู่ ชิดอยู่ นาน โอ้ย นี่ครับผมพี่น้อง มาแล้วครับผมพี่น้อง เอา เบิ่งเรื่อง เบิ่งลายกัน เบิ่งลายสนับปีกเพิ่น นี่ครับผม ตัวนี้ยับออกมาจากตีนบ้านแน่น้อยหนึ่งครับผม ไกลเติบอยู่ กลางท่งอยู่ ตัวนี้ นี่แต้มสอง โอ้ นี่แต้มแรกครับผม นี่แต้มสองครับพี่น้อง อ๋อ สุดยอดแล้วครับผมมื้อนี้ เจ้าด็อกเตอร์ คันหมานกับหมานต่อเนื่องเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ก็สิขอจบคลิปไว้ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผม แล้วก็สิใส่ขึ้นอีกข้างๆกันเนี่ยครับผม เพราะว่านกป่าสองตัวที่เขามาทีหลังหั่น เขามาง่อยแบบงงๆหั่น ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่ครับผม ก็สิเอาเพิ่นขึ้นอีกอยู่พี่น้อง เป็น EP อีก EP หนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผมพี่น้อง ฝากเป็นพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง แล้วก็สิ นี่ครับเจ้าด็อกเตอร์สิผลงานเป็นยังไงท่านล่ะครับผมสิมานต่อเนื่องไปเรื่อยๆบ่ตอนนี้ก็เป็นแต้มที่หาแล้วครับนี่บาดนี้หาแล้วครับพี่น้อง ต่อเนื่องเลยแต้มที่65บ่ของเพิ่นเด้อแต้มร่วมครับผม เอาครับสำหรับคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ